หลังจากที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการประชาสัมพันธ์โครงการศึกษาวิจัยการปลูกการแปรรูปกัญชงและสมุนไพรไทยกับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขจึงนำไปสู่การก่อสร้างศูนย์เรียนรู้การปลูกกัญชงในพื้นที่ตำบลทุ่งทองอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีเป้าหมายให้ประชาชนเกษตรกรที่สนใจเข้ามาศึกษาหาความรู้ก่อนนำไปปฏิบัติจริงเพื่อสร้างอาชีพสร้างรายได้อย่างมั่นคงและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร
ศูนย์นี้จะไว้เพื่ออะไรก็สำหรับให้เกษตรกรทั่วประเทศนะครับที่สนใจที่จะมาเริ่มปลูกพืชเศรษฐกิจใหม่อย่างกัญชงเนี่ยได้มาดูนะครับแล้วมาศึกษาเพื่อนำไปขยายผล เพื่อทำให้เกษตรกรเนี่ย สามารถที่จะ ปลูกกัญชงได้นะครับแล้วที่สำคัญคือตรงนี้เราจะพยายามยกระดับให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของทางภาคตะวันตกเลยนะครับก็จะมีการปลูกทั้งในร่มและปลูกกลางแจ้งนะในกรีนเฮาส์นะซึ่ง เราจะพยายามทำให้กัญชงเนี่ยได้มาตรฐานนะฮะแล้วก็เป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกร
ศูนย์เรียนรู้การปลูกกัญชงแห่งนี้ได้ผ่านการตรวจการจัดเตรียมสถานที่ในการปลูกกัญชงจากคณะกรรมการผู้พิจารณาการปลูกกัญชงโดยปฏิบัติเป็นไปตามขั้นตอนที่กำหนดของคณะกรรมการผู้พิจารณาการปลูกกัญชง
ตรวจสอบดูแล้วว่าระบบได้จัดได้ดีมากนะครับ ทางการรักษาการปลอดภัยมี แล้วก็มี กล้องวงจรปิด มีห้องควบคุมนะครับ แล้วก็ห้องการปลูกในเรือนโรงก็มีการจัดระบบน้ำ แม้กระทั่งระบบให้แสงระบบน้ำ มีการวัดความชื้นจัดว่าสมบูรณ์แบบนะครับ
สำหรับศูนย์เรียนรู้การปลูกกัญชงแห่งนี้สาธิตวิธีการปลูกกัญชงประกอบด้วยการปลูกในระบบเปิดโดยปลูกในแปลงกลางแจ้งการปลูกในระบบโรงเรือนโดยควบคุมสภาพแวดล้อมร่วมด้วยและการปลูกในระบบปิดมีการควบคุมสภาพแวดล้อมทั้งแสงอุณหภูมิความชื้นการรดน้ำให้ปุ๋ยรวมถึงโรงเก็บผลผลิตกัญชงและโรงเพาะเมล็ดกัญชงทำเกษตรแบบผสมผสานระหว่างวิถีดั้งเดิมและเกษตรกรแบบดิจิตอลได้อย่างครบวงจรโดยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนำร่องส่งเสริมให้กับวิสาหกิจชุมชนท่าม่วงสมุนไพรจังหวัดกาญจนบุรีก่อนขยายให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ
สำหรับระบบการควบคุมการให้น้ำและการควบคุมอุณหภูมิความชื้นสำหรับโรงเพาะ ต้นกัญชงนะครับระบบของเราเป็นระบบอัตโนมัตินะครับหรือว่าเป็น smart farm digital farmer นั่นเองนะครับโดยการให้น้ำจะมีการให้น้ำเป็นช่วงเวลานะครับกำหนดนะครับโดยที่ผู้เพาะปลูกเองเนี่ยสามารถกำหนดค่า จำนวนระยะเวลากี่นาทีนะครับที่ต้องการจะจะกำหนดลงไปนะครับ แล้วก็กำหนดอุณหภูมิพร้อมกับความชื้นที่ต้องการจะควบคุมภายใน โรงเรือนนะครับซึ่งเป็นระบบปิดนะครับเมื่อความชื้นนะครับ สูง ถึงจุดที่ พืชไม่มีความต้องการแล้วเนี่ยก็ตัวเซ็นเซอร์ก็จะทำการส่งสัญญาณมาแจ้งที่ระบบนะครับว่าให้หยุดการให้น้ำและให้ความชื้นนะครับ
ก็จะเข้ามาดูวิธีการเพาะ การเพาะปลูก แล้วก็การปลูก การให้น้ำ การที่ว่ามีการเจริญเติบโตด้วย เกษตรกรดิจิทัลที่ว่า ให้ ให้เรียนรู้ว่าการให้น้ำยังไง ให้ปุ๋ยยังไง ให้แสงไฟยังไงในระบบ indoor ส่วน greenhouse ก็จะมีการทดลองปลูกแล้วก็ outdoor อีกส่วนหนึ่งจะมีสามส่วนครับ เพื่อจะได้รู้ว่า ตรงไหนที่ได้ผลผลิตที่ดีที่สุดให้เขามาเรียนรู้ เพื่อที่จะได้ให้เกษตรกรที่สนใจที่จะเพาะปลูก ไปต่อยอดในการที่จะเพาะปลูกเป็นรายได้ต่อไปครับ
ปัจจุบันกัญชงเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วน จึงเป็นที่ต้องการของตลาดทั้งในประเทศและตลาดโลก มีความสำคัญตั้งแต่อุตสาหกรรมต้นน้ำได้แก่ การจัดหาเมล็ดพันธุ์ การพัฒนาสายพันธุ์ การจำหน่ายเมล็ดพันธุ์เพื่อนำมาเพาะปลูกในเชิงพาณิชย์ อุตสาหกรรมกลางน้ำได้แก่โรงสกัด สารสกัดน้ำมันกัญชง ผู้ประกอบการที่ทำการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากวัตถุดิบขั้นต้น และอุตสาหกรรมปลายน้ำได้แก่ สินค้าอุปโภคบริโภค เป็นกลุ่มที่นำสารสกัดหรือผลิตภัณฑ์กัญชงขั้นกลางมาเป็นวัตถุดิบ หรือส่วนผสมในผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มลายผลิตภัณฑ์ใหม่ สำหรับมูลค่าการตลาดของผลิตภัณฑ์กัญชงไทยคาดการว่าจะเติบโตใน ห้า ปีแรกหลังรัฐบาลปลดล็อกการประกอบธุรกิจ โดยจะมีมูลค่าสูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ณ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือเติบโตเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขณะที่มูลค่าตลาดกัญชงโลกประเมินว่าจะเติบโตต่อเนื่องเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ สาม ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดและหลังจากการรับตรวจในการขออนุญาตผ่านทุกขั้นตอน คาดว่าจะได้รับใบอนุญาตการปลูกกัญชงจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเริ่มปลูกกัญชงรุ่นแรกนำร่องด้วยการปลูกแบบระบบปิดจำนวนกว่า สามร้อย ต้น ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทีมข่าวสังคมททบห้า รายงาน